สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์นะครับที่เพจแมนโกศินทร์ครับรวมถึงทางไลน์แอดนะครับที่เข้ามาพูดคุยข่าวสารบอลไทยกันได้แบบ exclusive ที่ไลน์แอดแมนโกศินทร์นะครับวันนี้ฟุตบอลไทยลีกมีเตะกัน 3 คู่นะครับ5โมงครึ่ง1คู่แล้วก็6โมงเย็นอีก 2 คู่ มาวิเคราะห์กันนะครับในส่วนเกมแรกคู่ระหว่างโปลิศเทโรจะเจอกับทีมพีทีประจวบนะครับสองทีมนี้ก็ยังอยู่ในโซนอันตรายครับเกมนี้เทโรถ้าชนะก็การันตีรอดตกชั้น 100% เต็มนะครับก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางที่ได้เปรียบทีมอื่นๆอยู่นะสำหรับเทโรเกมนี้เฝ้าบ้านครับที่บุญยจินดาเจอกับพีทีประจวบซึ่งแพ้มา3เกมติดแล้วนะครับทางเทโรในเกมนี้ก็จะขาดเพียงแค่ชนุกูลการินนะครับคนเดียวแต่คนอื่นๆก็อยู่กันครบครับแนวรุกมีเอวาโดปาลิสตานะครับเล่นกับเรียวมัตสึมุระรวมถึงอาทิตย์บุจินดานะครับแล้วก็มีธีรเทพวิโนไทยด้วยนะครับเป็นทางเลือกที่จะ ใช้งานในเกมนี้ด้านกลางก็มีทั้งสิริโชคทัศนัยและซีอาโบรนะครับกสิดิตซิกฮาร์ดกองหลังก็อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นทางอิซาคอนนี่นะครับเฉลิมศักดิ์อักขีหรือว่าชุมพลบัวงามประตูสินทวีชัยก็พร้อมออกสตาร์ทส่วนฝั่งของประจวบครับเกมนี้ก็มีข่าวดีครับทิตวีอักษรศรีกลับมาลงสนามได้นะครับส่วนตัวรุกก็น่าจะเป็นหน้าเดิมครับก็ใช้วิลเลมโมต้าอธิชาติเดนหมานนะครับแล้วก็รวมไปถึงแพทริกไลเชลนะครับกองกลางประสิทธิ์จันทุม คอยขึ้นเกมนะครับร่วมกับรัชพลนวันโนแล้วก็รวมถึงวันเฉลิมยิ่งยงนะครับกองหลังก็จะได้นุกูลกิจครุฑใหญ่ปวินวัฒน์บุญยงนะครับกลับมายืนรวมถึงสหรัฐบองสุวรรณแล้วก็มีอาดันอาราฮวัชเป็นตัวแกนหลักด้วยประตูเป็นขวัญชัยสุขล้อมคู่นี้ผมว่าประจวบค่อนข้างจะ ต้องบอกว่าเจอช่วงสะดุดไปนะครับหลังจากที่ไม่แพ้ใครมาประมาณ9เกม10เกมแล้วก็มาแพ้รวด3เกมเนี่ย ดูสไตล์การเล่นน่าจะเน้นในเรื่องของเกมรับมากขึ้นกลายเป็นว่าอาจจะผิดธรรมชาติที่ประจวบเคยเล่นได้ดีในการบิวเกมเซตบอลแล้วก็พยายามครอบครองบอลพอฟอร์มสะดุดไปตั้งแต่เกมที่แพ้กับ BG ไป7ลูกเนี่ยก็ดูจะเสียความมั่นใจไปเลยนะครับเทโรวันนี้ผมว่ามีโอกาสดีกว่านะในความเป็นเจ้าบ้านด้วยแล้วก็บวกกับแรงจูงใจที่ว่าถ้าวันนี้ชนะก็การันตีอยู่รอดเลยผมว่าคู่นี้ถึงแม้จะเป็นเกมที่สูสีคู่คี่กันแต่สุดท้ายเทโรนะครับที่ดูจะเล่นในแต่ละลายแต่ละแดนได้สมดุลกว่ามีโอกาสถึง3คะแนนสูงกว่าแน่นอนครับคู่นี้ผมว่าเทโรมีโอกาสชนะในบ้านตัวเองนะครับคู่ต่อมาครับไปดูเกมที่ราชบุรีมิตรผลนะครับเกมนี้ก็ถือว่า เจองานที่ไม่ได้ ง่ายนะครับสำหรับราชบุรีแม้ว่าจะได้ตัวหลักอย่างแดเลกับไดสุเกะซาโตะผลทดแบนกลับมาแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าจะต้องดวลกับทางหนองบัวพิชยะนะครับซึ่งหนองบัวก็เก่งในบ้านอยู่แล้วแม้ว่าช่วงหลังหนองบัวอาจจะแผ่วไปบ้างแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้หนองบัวยังมีโอกาสลุ้นในการเล่นโควต้า AFC Champions League อยู่นะครับถ้าพวกเขาชนะก็มีโอกาสที่จะลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายเลยราชบุรีเนี่ยจริงๆก็ยังถือว่าไม่ปลอดภัยแต่ว่าถ้าเกิดมีแต้มกลับไปก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ หนองบัวนะฮะตัวหลักก็มีแนวรุกที่เป็นดาวซัลโวไทยลีกตอนนี้อย่างแฮมิลตันโซอาเรสเล่นร่วมกับบลอสทาเดลี่แล้วก็มามุดเดอิตนะฮะหรือว่ามามุดดาฮัดดาก็มีละสันเทียมราชนะครับทัศนพงษ์บวดารักษ์อยู่ครบกองหลังก็มีแอทอนทิลาบัสซี่นะครับเป็นตัวยืนร่วมกับอามานีอากินันโดนะฮะส่วนฝั่งของราชบุรีก็อย่างที่บอกไปครับตัวหลักกลับมา2คนได้ช่วยเกมรุกได้เยอะแล้วก็แนวรุกก็จะเป็นทาง กองหน้าอย่างเดเลนะครับเล่นกับสตีเวนลองจิวแล้วก็สิทธิโชคกันหนูนะครับกลางก็มีสารวัตรเดชมิตรคอยเชื่อมเกมคอยคุมจังหวะนะฮะก็ผมมองว่าคู่นี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าความเป็นเจ้าถิ่นของหนองบัวเก่งในบ้านมากอยู่แล้วผมว่าราชบุรีเกมนี้เอาผล1แต้มไว้ก่อนแต่ว่าถ้าจะมีฝ่ายไหนชนะผมว่าเกมรุกของหนองบัวจัดจ้านแล้วก็หลากหลายกว่านะครับผมว่าหนองบัวมีโอกาสเก็บ3แต้มมากกว่านะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเตะกันในช่วง6โมงเย็นเช่นกันนะฮะไปดูกันที่เกมระหว่างชลบุรี FC นะครับวันนี้เปิดบ้านแล้วก็ลุ้นที่จะขึ้นมาติดท็อป 3 เจอกับทีมในโซนหนีตกชั้นนะครับอย่างทีมนครราชสีมามาสด้าเจ้าถิ่นนะครับทางชลบุรีก็จะ ขาดตัวหลักนะครับที่น่าต้องเช็คความฟิตแล้วก็ไม่น่าจะผ่านได้ก็คือเจดีคันยุคนะครับลงไม่ได้แน่ๆแล้วล่ะนะครับส่วนคนอื่นรัชตะหมอรักษาเชนพงษ์โชติบุคลีเหลี่ยมดีต้องเช็คความฟิตนะครับกองหลังอย่างจูเนียร์เอลสตาก็เจ็บปิดซีซั่นไปแล้วนะฮะตัวหลักคนอื่นอย่างกฤษดากาแมนเรโตเคลิชนะครับกองหน้าอย่างยูบยองซูเดนิสมูเรโลแล้วก็ฟาอิกโบเกียก็อยู่กันครบนะครับในขณะที่ฝั่งของทีมเยือนก็คือโคราชนะครับเกมนี้ตัวหลักไม่มีปัญหาครับจัดทีมได้สมบูรณ์นะฮะกุซือเควินแบ็คเวลใช้งานได้ทั้งเกมรุกอย่างคอเมคอริการีอามาดูโอตาร่านะครับรวมถึงชินทาโร่ชิมิสึนะครับกองหลังชาลีคาฟก็เล่นร่วมกันกับทางเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว คู่นี้เป็น เกมที่มีความหมายนะครับชลบุรีก็ลุ้นโควต้า ACL ส่วนโคราชก็ต้องหนีตายอยู่นะครับต้องการ3แต้มมากๆผมว่าโคราชเองได้กำลังใจจากเกมที่เอาชนะราชบุรีมานะครับดังนั้นเกมนี้ก็คงจะเน้นความรัดกุมนะครับสู้กับชลบุรีด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์อายุที่ค่าเฉลี่ยอายุเนี่ยประมาณ30ขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับชลบุรีเนี่ยผมว่ายังมีมุมที่จะ ได้เปรียบอยู่นะก็คือเรื่องของความสมบูรณ์ของผู้เล่นที่กลับมาแม้จะขาดทันยุคแต่ไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่เพราะว่า ตัวคลื่นเกมตัวสร้างสรรค์เกมยังมีเยอะนะฮะแล้วก็การที่ได้กฤษดาได้มูริโลมายืนตัวจริงเนี่ยผมว่าจะช่วยในจังหวะบอลแนวลึกก็จังหวะปิดสกอร์ทั้งแถว2แล้วก็การเล่นด้านข้างครอสเข้าไปเนี่ยมายูบยองซูกับเดนิสบูริโลจบสกอร์ได้เฉียบคมอยู่แล้วโคราชผมว่าช่วงนี้เกมรับยังค่อนข้างมีปัญหานะครับยังจูนกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ในการเล่นคู่กันของมูริโลขอครับของทาง เฉลิมพงศ์กับทางชาลีครับนะครับเกมนี้ผมว่าเจ้าบ้านอีกครับที่ชลบุรีนะฮะที่จะมีโอกาสเก็บ3แต้มมากกว่าวันนี้3คู่เนี่ยผมมองว่าเจ้าบ้านมีโอกาสได้เฮครบทุกคู่เลยนะครับก็นี่เป็น3คู่ที่เตะในวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับทั้งไทยลีกแล้วก็ควบไปถึง AFC Champions League ด้วยที่ BG ปทุมเจอกับทางทีม United City ของฟิลิปปินส์นะครับวันนี้ก็ฝากกันเท่านี้ครับอย่าลืมติดตามที่เพจนะครับแมนโกศินภาษาอังกฤษแล้วก็ทาง LINE แอดเข้ามาเป็นกลุ่มกันได้พูดคุยกันได้ที่ LINE แอดแมนโกศินครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ